ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเรื่องเล่าจากในวังที่แทบจะไม่มีใครเคยฟัง มาฝากกันนะครับ เรื่องเล่าของในหลวงใครจะรู้บ้างว่าในพระจริยวัตรของพระองค์ท่านที่เสด็จเยี่ยมเยียนประสบนิกรของพระองค์ท่านอยู่เป็นประจำนั้น ก็มีเรื่องราวน่ารักน่ารักที่พระองค์ประสบด้วยตนเองอยู่มากมาย กว่าครึ่งทศวรรษที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงงานหนักเพื่อประสบนิกรชาวไทย และหนึ่งในพระราชกรณียกิจก็คือการเสด็จเยี่ยมเยียนราษฎรทุกหมู่เหล่าในแต่ละท้องที่เพื่อทอดพระเนตรถึงชีวิตความเป็นอยู่ นำมาซึ่งพระราชดำริแก้ไขปัญหาบำบัดทุกข์ภัยให้ชาวบ้าน ดังที่เราเห็นในข่าวทุกครั้งจะมีชาวบ้านจำนวนมากแห่แหนเดินทางมาเฝ้ารับเสด็จ ไม่ว่าจะอยู่ไกลสักแค่ไหน และด้วยพระปฏิภาณและพระอารมณ์ขันก็ทำให้ชาวบ้านที่มีโอกาสเข้าเฝ้าได้มีความสุขกับหลากหลายเรื่องราวชวนขำที่เกิดขึ้น ซึ่งเว็บไซต์ อี แม็ก อินโฟ ได้รวบรวมข้อมูลเรื่องของในหลวงมาเล่าให้ฟังเป็นเรื่องราวขำๆน่ารักน่ารักที่พระองค์มีพระราชดำรัสให้คนสนิทฟัง ลองฟังกันนะครับ ทุกคนต้องอมยิ้มไปพร้อมกับผมแน่นอน เรื่องเรียกน้าสิยาย วันหนึ่งพระองค์ท่านเสด็จเยี่ยมเยียนประสบนิกรของท่านตามปกติที่ต่างจังหวัด ก็มีชาวบ้านมาต้อนรับในหลวงมากมาย ซึ่งพระองค์ท่านเสด็จพระราชดำเนินมาตามลาดพระบาทหลวง ที่นี่ที่แถวหน้าก็มีหญิงชราแก่คนหนึ่ง ได้ก้มลงกราบแทบพระบาทแล้วก็เอามือของแกมาจับพระหัตถ์ของในหลวง แล้วหญิงชราท่านนั้นก็พูดว่า ยายดีใจเหลือเกินที่ได้เจอในหลวง แล้วก็พูดกับในหลวงว่ายายอย่างโน้นยายอย่างนี้อีกตั้งมากมาย แต่ในหลวงก็ทรงเฉยๆมิได้มีพระราชกระแสตอบว่าอะไร ทีนี้พวกข้าราชบริพารก็มองหน้ากันใหญ่ กลัวว่าพระองค์จะทรงพอพระราชฤทัยหรือไม่ แต่พอพวกเราได้ยินพระองค์รับสั่งตอบกับหญิงชราคนนั้น ก็ทำให้เราถึงกับกั้นหัวเราะไว้ไม่ไหว เพราะพระองค์ทรงมีพระราชดำรัสว่า เรียกว่ายายได้อย่างไร อายุอ่อนกว่าแม่ตั้งเยอะ ต้องเรียกน้าสิถึงจะถูก ฮ่าครับ นี้ก็ขอขอบคุณครับ